สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงินรางวัล Truemoney Wallet ฟรีนะครับผมครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะครับนี่ก็เป็นยอดเงินที่ได้รับการอนุมัติเข้ามาแล้วนะครับวิธีการรับเงินทำอย่างไรดูได้ในคลิปนี้ทำได้ฟรีนะครับทั้ง Android และก็ iOS นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงินรางวัล Truemoney Wallet นะครับครั้งละ หนึ่งร้อย บาทที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้เลยการรับเงินนะครับเพียงแค่เรานะครับใส่เบอร์ Wallet เนี่ยก็สามารถรับเงินเข้า Truemoney Wallet ได้แล้วนะครับการทำเงินการทำรายได้เข้า Wallet ทำอย่างไรดูได้ในคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับทั้ง Android และก็ iOS นะครับใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ยก็ดูในคลิปทางด้านขวามือนะครับจะมีรูปแอปแล้วก็ชื่อแอปขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยการดาวน์โหลดดาวน์โหลดฟรีการสมัครก็ฟรีนะครับไม่ต้องเสียเงินนะลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet นะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราพิมพ์ชื่อนี้นะครับหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับจากนั้นก็ให้เราทำการสมัครได้เลยนะครับขั้นตอนวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยสามารถกดเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการสมัครก่อนได้นะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรทำเงินอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปแรกเลยตรงนี้นะครับก็เป็นยอดเงินนะครับที่ได้รับการอนุมัติมาล่าสุดนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการขั้นต่ำเนาะในการถอนเงินผมถอนไปสองรายการนะครับก็ได้รับการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูที่เราจะใช้ในการทำรายได้กันเนาะด้านบนขวามือนะครับจะมีสามเมนูด้านซ้ายบนตรงนี้จะเป็นในส่วนของคะแนนของเราที่จะใช้ในส่วนของการแลกรางวัล Truemoney Wallet นะครับการหาคะแนนนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับเริ่มจากเมนูด้านขวาบนตรงนี้เลยนะตรงนี้เนี่ยจะเริ่มจากเมนูที่หนึ่งตรงนี้นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนในการทำรายได้เพิ่มเติมหรือว่าการหาคะแนนนั่นเองทุกครั้งที่เราแนะนำเพื่อนไปนะครับคุณจะได้รับคะแนนเพิ่มนะการรับคะแนนจะได้รับอย่างไรนะครับเรามาดูตรงนี้ด้านล่างเลยนะครับการรับคะแนนเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นกิจกรรมตามนี้เลยนะข้อหนึ่งก็คือการเข้าร่วมโครงการข้อที่สองคือการเข้าร่วมแบบสำรวจนะครับแล้วก็ให้เราอ่านด้านล่างนะครับสามบรรทัดนะคุณสามารถรับคะแนนได้สูงสุดถึง หมื่น คะแนนต่อเพื่อนหนึ่งคนคุณจะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนของเพื่อนที่คุณแนะนำได้นะครับและก็ได้รับทันทีเลยหนึ่งร้อยคะแนนนะครับคะแนนหนึ่งร้อยคะแนนเนี่ยเขาก็ให้เราทันทีนะจะอยู่ตรงด้านบนตรงนี้นะครับส่วนคะแนน หมื่น นะครับเขาก็จะรวมมาให้เราตรงนี้นะครับเห็นไหมอันนี้คือคะแนน หมื่น ที่เขารวมมาให้เราเนาะ หมื่น คะแนนเนี่ยเราก็จะได้ต่อเมื่อนะครับเพื่อนที่เราเชิญไปเนี่ยเขาทำการใช้งานแอปต่อเนื่องนะครับแล้วก็การเข้าร่วมโครงการต่อเนื่องเนาะแล้วก็ใช้ในส่วนของแบบสำรวจต่อเนื่องนั่นเองถ้าหากว่าสมัครแล้วไม่มีการใช้งานเลยอันนี้เราจะไม่ได้รับ หมื่น คะแนนนะครับสำหรับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเพื่อนของเราทำคะแนนได้นะครับอย่างน้อยอ่าหนึ่งคะแนนหรือว่าสองคะแนนขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะมีการแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เราเนาะอยู่ที่ สิบ บเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนนะครับทำมาหนึ่งร้อยคะแนนก็แบ่งให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือการทำรายได้จากการเชิญเพื่อนการเชิญนะครับก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับรหัสเชิญของเราเนาะมันจะมีรูปการแชร์ตรงนี้นะกดแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok โปรโมทแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับคะแนนที่เราได้รับมาจะอยู่ตรงนี้กดรับตรงนี้ได้เลยพอเรากดรับเสร็จขึ้นแบบนี้กดตกลงนะครับแล้วเราก็กดย้อนกลับนะ refresh หนึ่งรอบนะครับเสร็จเรียบร้อยคะแนนขึ้นด้านบนซ้ายมือแล้วนะครับเมนูที่สองเป็นการใช้คะแนนของเราเนี่ยในการแลกบัตรกำนัลหรือว่าแลกของรางวัลนะสำหรับรางวัลที่จะแลกได้เนี่ยจะมีสามรายการเท่านั้นนะครับมี เอ ไอ เอส GrabMart แล้วก็เป็น Truemoney Wallet ราคาในส่วนของในการแลกรางวัลเนี่ยก็ตามรายการเลยเขามีบอกนะว่าต้องใช้กี่คะแนนนะครับแล้วก็คะแนนที่เราจะแลกไปเนี่ยได้รับเงินรางวัลกี่บาทไทยนะครับสำหรับ Truemoney Wallet แปดหมื่นห้า แปดหมื่นห้าหมื่นแปดพัน เนาะสี่สิบแปดคะแนนแลกได้หนึ่งร้อยบาทก็ให้เราเนี่ยใส่ในส่วนของอีเมลในการรับรางวัลนะครับพิมพ์อีเมลลงไปเลยเสร็จเรียบร้อยในส่วนของการแลกรางวัลนะครับหลังจากที่เราแลกรางวัลเสร็จเรียบร้อยนะครับมาดูที่การตั้งค่านะและก็กดเข้าไปที่ประวัติการซื้อนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมีในส่วนของรายการที่เราแลกไปสถานะนะครับมันก็จะขึ้นคำว่าขอนะตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นคำว่าขอนะครับเป็นตัวหนังสือสีฟ้านะเขียนคำว่าขอเลยนะครับจากนั้นเนี่ยก็รอการตรวจสอบยอดเงินให้มันขึ้นคำว่าสำเร็จแบบนี้ถึงจะทำการเติมเงินเข้า wallet ได้นั่นเองวิธีการเติมนะครับก็ให้เรานะครับกดตรงนี้เลยนะมันจะมีคำว่าดูรางวัลนะครับกดดูรางวัลนี่ครับมันก็จะขึ้นรางวัลแบบนี้หนึ่งร้อยบาทแล้วเราก็กดแลกเป็นเงินเข้า True Money Wallet แล้วเราก็ใส่เบอร์ wallet ของเราได้เลยเติมเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับรายการที่หนึ่งเติมไปแล้วนะเรามาเติมรายการที่สองได้เลยรายการที่สามก็เติมได้เลยนะครับโอเคนะครับเติมเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่คือการเติมเงินเข้า True Money Wallet ทั้งสามรายการที่ผมแลกไปก็รับเงินเรียบร้อยแล้วนะเมื่อเราเติมเงินเข้า True Money Wallet นะครับมันก็จะมีการแจ้งเตือนแบบนี้เลยนะครับรายการละหนึ่งร้อยบาทสามรายการนะครับรวมเป็นสามร้อยเนาะก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือการเติมเงินเข้า True Money Wallet ต่อไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหาในส่วนของคะแนนการทำคะแนนของแอปนี้นะครับก็จะเป็นการตอบโครงการเนาะโครงการห้าสิบคะแนนการตอบโครงการเราจะได้รับห้าสิบคะแนนนะครับแล้วก็โครงการเนี่ยมันมีให้เราทำเรื่อยๆการตอบโครงการก็ไม่ยากเลยกดเข้าไปตรงลูกศรอธิบายรูปภาพนี้ว่ามันคืออะไรนะครับโดยการเขียนภาษาไทยได้นะครับแล้วเราก็กดส่งรับคะแนนได้เลยตัวนี้มีเป็นรูปภาพรถนะแล้วก็เขียนคำว่ารถนะครับเขียนรถยนต์ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะอธิบายว่าพื้นหลังเนี่ยมีการไฟไหม้ด้วยก็ได้นะอธิบายตามรูปภาพได้เลยให้ละเอียดเท่าที่จะเป็นไปได้ไปได้เนาะอันนี้คือการตอบโครงการส่วน หนึ่งพัน หนึ่งพัน คะแนนเนี่ยจะเป็นการตอบแบบสำรวจนะครับ หนึ่งหมื่น ก็จะเป็นการตอบแบบสำรวจเนาะอันนี้เนี่ยก็จะได้รับคะแนนเพิ่มขึ้นจากการตอบโครงการนิดนึงนะครับก็ให้เราทำตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับสำหรับคนที่อยากมีคะแนนเพิ่มเนาะการทำแบบสำรวจเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการที่เราจะได้รับคะแนนเยอะที่สุดและก็เร็วที่สุดนั่นเองนะครับการใช้งานทั้งหมดของ แอปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นการเล่นไม่เกี่ยวกับการพนันนะแอปนี้เล่นฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการเติมเงินเข้า Wallet ก็เติมให้ดูแล้วนะครับมันยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมใครที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับมันเล่นได้ทั้ง Android และก็ iOS เลยนะดาวน์โหลดดาวน์โหลดตามในคลิปได้เลยนะครับมันก็จะมีรูปขึ้นนะครับแล้วก็ชื่อแอปขึ้นไว้ให้ก็ประมาณนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับทั้ง Android และก็ iOS นะครับใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ยก็ดูในคลิปทางด้านขวามือนะครับจะมีรูปแอปแล้วก็ชื่อแอปขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยการดาวน์โหลดดาวน์โหลดฟรีการสมัครก็ฟรีนะครับไม่ต้องเสียเงินนะลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet นะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราพิมพ์ชื่อนี้นะครับหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับจากนั้นก็ให้เราทำการสมัครได้เลยนะครับขั้นตอนวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยสามารถกดเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการสมัครก่อนได้นะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรทำเงินอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปแรกเลยตรงนี้นะครับก็เป็นยอดเงินนะครับที่ได้รับการอนุมัติมาล่าสุดนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นรายการขั้นต่ำเนาะในการถอนเงินผมถอนไปสองรายการนะครับก็ได้รับการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูที่เราจะใช้ในการทำรายได้กันเนาะด้านบนขวามือนะครับจะมีสามเมนูด้านซ้ายบนตรงนี้จะเป็นในส่วนของคะแนนของเราที่จะใช้ในส่วนของการแลกรางวัล Truemoney Wallet นะครับการหาคะแนนนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับเริ่มจากเมนูด้านขวาบนตรงนี้เลยนะตรงนี้เนี่ยจะเริ่มจากเมนูที่หนึ่งตรงนี้นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนในการทำรายได้เพิ่มเติมหรือว่าการหาคะแนนนั่นเองทุกครั้งที่เราแนะนำเพื่อนไปนะครับคุณจะได้รับคะแนนเพิ่มนะการรับคะแนนจะได้รับอย่างไรนะครับเรามาดูตรงนี้ด้านล่างเลยนะครับการรับคะแนนเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นกิจกรรมตามนี้เลยนะข้อหนึ่งก็คือการเข้าร่วมโครงการข้อที่สองคือการเข้าร่วมแบบสำรวจนะครับแล้วก็ให้เราอ่านด้านล่างนะครับสามบรรทัดนะคุณสามารถรับคะแนนได้สูงสุดถึง หมื่น คะแนนต่อเพื่อนหนึ่งคนคุณจะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนของเพื่อนที่คุณแนะนำได้นะครับและก็ได้รับทันทีเลยหนึ่งร้อยคะแนนนะครับคะแนนหนึ่งร้อยคะแนนเนี่ยเขาก็ให้เราทันทีนะจะอยู่ตรงด้านบนตรงนี้นะครับส่วนคะแนน หมื่น นะครับเขาก็จะรวมมาให้เราตรงนี้นะครับเห็นไหมอันนี้คือคะแนน หมื่น ที่เขารวมมาให้เราเนาะ หมื่น คะแนนเนี่ยเราก็จะได้ต่อเมื่อนะครับเพื่อนที่เราเชิญไปเนี่ยเขาทำการใช้งานแอปต่อเนื่องนะครับแล้วก็การเข้าร่วมโครงการต่อเนื่องเนาะแล้วก็ใช้ในส่วนของแบบสำรวจต่อเนื่องนั่นเองถ้าหากว่าสมัครแล้วไม่มีการใช้งานเลยอันนี้เราจะไม่ได้รับ หมื่น คะแนนนะครับสำหรับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเพื่อนของเราทำคะแนนได้นะครับอย่างน้อยอ่าหนึ่งคะแนนหรือว่าสองคะแนนขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะมีการแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เราเนาะอยู่ที่ สิ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนนะครับทำมาหนึ่งร้อยคะแนนก็แบ่งให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือการทำรายได้จากการเชิญเพื่อนการเชิญนะครับก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับรหัสเชิญของเราเนาะมันจะมีรูปการแชร์ตรงนี้นะกดแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok โปรโมทแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับคะแนนที่เราได้รับมาจะอยู่ตรงนี้กดรับตรงนี้ได้เลยพอเรากดรับเสร็จขึ้นแบบนี้กดตกลงนะครับแล้วเราก็กดย้อนกลับนะ refresh หนึ่งรอบนะครับเสร็จเรียบร้อยคะแนนขึ้นด้านบนซ้ายมือแล้วนะครับเมนูที่สองเป็นการใช้คะแนนของเราเนี่ยในการแลกบัตรกำนัลหรือว่าแลกของรางวัลนะสำหรับรางวัลที่จะแลกได้เนี่ยจะมีสามรายการเท่านั้นนะครับมี เอ ไอ เอส GrabMart แล้วก็เป็น Truemoney Wallet ราคาในส่วนของในการแลกรางวัลเนี่ยก็ตามรายการเลยเขามีบอกนะว่าต้องใช้กี่คะแนนนะครับแล้วก็คะแนนที่เราจะแลกไปเนี่ยได้รับเงินรางวัลกี่บาทไทยนะครับสำหรับ Truemoney Wallet แปดหมื่นห้า แปดหมื่นห้าหมื่นแปดพัน เนาะสี่สิบแปดคะแนนแลกได้หนึ่งร้อยบาทก็ให้เราเนี่ยใส่ในส่วนของอีเมลในการรับรางวัลนะครับพิมพ์อีเมลลงไปเลยเสร็จเรียบร้อยในส่วนของการแลกรางวัลนะครับหลังจากที่เราแลกรางวัลเสร็จเรียบร้อยนะครับมาดูที่การตั้งค่านะและก็กดเข้าไปที่ประวัติการซื้อนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมีในส่วนของรายการที่เราแลกไปสถานะนะครับมันก็จะขึ้นคำว่าขอนะตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นคำว่าขอนะครับเป็นตัวหนังสือสีฟ้านะเขียนคำว่าขอเลยนะครับจากนั้นเนี่ยก็รอการตรวจสอบยอดเงินให้มันขึ้นคำว่าสำเร็จแบบนี้ถึงจะทำการเติมเงินเข้า wallet ได้นั่นเองวิธีการเติมนะครับก็ให้เรานะครับกดตรงนี้เลยนะมันจะมีคำว่าดูรางวัลนะครับกดดูรางวัลนะครับมันก็จะขึ้นรางวัลแบบนี้หนึ่งร้อยบาทแล้วเราก็กดแลกเป็นเงินเข้า True Money Wallet แล้วเราก็ใส่เบอร์ wallet ของเราได้เลยเติมเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับรายการที่หนึ่งเติมไปแล้วนะเรามาเติมรายการที่สองได้เลยรายการที่สามก็เติมได้เลยนะครับโอเคนะครับเติมเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่คือการเติมเงินเข้า True Money Wallet ทั้งสามรายการที่ผมแลกไปก็รับเงินเรียบร้อยแล้วนะเมื่อเราเติมเงินเข้า True Money Wallet นะครับมันก็จะมีการแจ้งเตือนแบบนี้เลยนะครับรายการละหนึ่งร้อยบาทสามรายการนะครับรวมเป็นสามร้อยเนาะก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือการเติมเงินเข้า True Money Wallet ต่อไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหาในส่วนของคะแนนการทำคะแนนของแอปนี้นะครับก็จะเป็นการตอบโครงการเนาะโครงการห้าสิบคะแนนการตอบโครงการเราจะได้รับห้าสิบคะแนนนะครับแล้วก็โครงการเนี่ยมันมีให้เราทำเรื่อยๆการตอบโครงการก็ไม่ยากเลยกดเข้าไปตรงลูกศรอธิบายรูปภาพนี้ว่ามันคืออะไรนะครับโดยการเขียนภาษาไทยได้นะครับแล้วเราก็กดส่งรับคะแนนได้เลยตัวนี้มีเป็นรูปภาพรถนะแล้วก็เขียนคำว่ารถนะครับเขียนรถยนต์ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะอธิบายว่าพื้นหลังเนี่ยมีการไฟไหม้ด้วยก็ได้นะอธิบายตามรูปภาพได้เลยให้ละเอียดเท่าที่จะเป็นไปได้ไปได้เนาะอันนี้คือการตอบโครงการส่วน หนึ่งพัน หนึ่งพัน คะแนนเนี่ยจะเป็นการตอบแบบสำรวจนะครับ หนึ่งหมื่น ก็จะเป็นการตอบแบบสำรวจเนาะอันนี้เนี่ยก็จะได้รับคะแนนเพิ่มขึ้นจากการตอบโครงการนิดนึงนะครับก็ให้เราทำตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับสำหรับคนที่อยากมีคะแนนเพิ่มเนาะการทำแบบสำรวจเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการที่เราจะได้รับคะแนนเยอะที่สุดและก็เร็วที่สุดนั่นเองนะครับการใช้งานทั้งหมดของ แอปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้น การเล่นไม่เกี่ยวกับการพนันนะ แอปนี้เล่นฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การเติมเงินเข้า Wallet ก็เติมให้ดูแล้วนะครับ มันยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิม ใครที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับ มันเล่นได้ทั้ง Android และก็ iOS เลยนะ ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดตามในคลิปได้เลยนะครับ มันก็จะมีรูปขึ้นนะครับ แล้วก็ชื่อแอปขึ้นไว้ให้ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ